สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับต่ายสวีเดนนะคะ Katai Mom Story พี่น้องหมู่เจ้าเคยไปนอนต่างที่ต่างถิ่นบ่เคยไปนอนนอกสถานที่เคยไปนอนต่างที่ไหมคะแล้วเคยเจอผีบ่คะ เคยรู้สึกและก็เคยรู้สึกว่ามีใครกำลังมองเราอยู่เคยรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องมองเราอยู่แล้วหมู่เจ้าเฮ็ดจังใดกันแน่พี่น้องเพื่อนๆทำยังไงกันบ้างให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้นอนหลับฝันดีฮอดแจ้ง มาฟังสูตรเด็ดเคล็ดลับของแม่ต่ายนะคะว่าแม่ต่ายเฮ็ดจังใดเพราะว่าแม่ต่ายนี่เป็นคนที่เส้นแรงมากๆมากๆนะคะไปฟังกันในคลิปเลยจ้า ว้าว พี่น้อง จะสิบอกว่าแม่ต่ายนี่เป็นคนหนึ่งที่เซนส์แรงมาก เวลาแม่ต่ายไปนอนนอกสถานที่นี่เด้อเพื่อนๆแม่ต่ายจะรู้จะจะจะรู้สึกอันนี้คือมโนมโนแหละแม่ต่ายจะรู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังมองเราเอ๊ะ ห้องไหนมีห้องนั่นมีห้องนี้มีห้องนู่นมีแม่ต่ายจะรู้สึกแล้วก็เป็นจริงๆพี่น้องเป็นอีหลีพี่น้องข่อยสิเป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็เห็นผี เห็นผี ไม่ใช่ว่าเกือบตลอดแต่ก็ หลายครั้งแล้วก็ ว่าว่าเกือบตลอดก็ได้ที่มันมีนะเพื่อนๆที่มันมีตรงที่มันมีแม่ต่ายจะเห็นแม่ต่ายจะรู้เออแปลกแปลกพี่น้องแล้วแม่ต่ายทำยังไงรู้ไหมเพื่อนๆแม่ต่ายทำสามสิ่งนี้ตลอดเวลาตลอดเวลาตอนที่แม่ต่ายไป ไปนอนนอกสถานที่เนาะหนึ่ง สวดมนต์ สวดมนต์ขอให้ได้ นอนหลับฝันดีนะว่าท่านพี่น้องแล้วบทที่แม่ต่ายชอบสวดประจำประจำคือบทพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเด้อพี่น้องเด้อบทนี้นะคะบทนี้เพื่อนๆลองไปอ่านดูแล้วก็ไปดูใจความสำคัญมันคำแปลมันว่าเป็นยังไงนะคะแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าบทนี้คือพระพุทธเจ้าใช้เวลาพระพุทธเจ้าไปธุดงค์กลางป่านะเพื่อนๆไม่ได้ใช้บทนี้แล้วแม่แต่กะซี่อืมกะซี่พูดเองพูดเองตามตามความรู้สึกของเรานะขอให้หลับฝันดีขอให้อย่ามากวนลูกมาดีนู่นนี่นั่นพูดไปเลยแม่แต่จะพูดอย่างนี้สิบอกยังสิตลอดเพราะว่าย่านเป็นคนที่ ขี้ย่านขี้กลัวมากๆพี่น้องแล้วก็ข้อสองของแม่ต่ายนะคะแม่ต่ายอย่างนี้ค่ะแม่ต่ายจะแขวนพระตลอดเวลาเพื่อนๆเวลาแม่ต่ายไปที่อื่นหรือว่าแม่ต่ายจะแขวนตลอดตลอดตลอดเวลาอันนี้คือพระ ปูตือปูตันพี่น้องถ้าใครเป็นคนจังหวัดอุดรธานีอำเภอกู่แก้วนี่จะรู้และอำเภอใกล้เคียงนะจะรู้ปู่ตื้อปู่ตัน กู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะวัดกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี จะรู้อันนี้คือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นพระคู่อำเภอของพวกแม่ตายนะคะพวกแม่ตายนับถือท่านมากๆนะคะแล้วก็จะ เขาเอิ้นว่าอย่างปาฏิหาริย์เกิดหลายๆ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 เรื่องหลายๆอย่างกับพระปู่ตื้อปู่ตันของพวกแม่ตายนะคะพวกแม่ตายฮักแพงที่สุดที่สุดเลยนะคะถ้าผู้ใดเป็นคนอุดรสิฮู้จักนะคะ แล้วก็จะแขวนไว้ตลอดเวลาแล้วก็ พูดถึงมันจะเป็น ที่พึ่งทางใจดิพี่น้องที่พึ่งทางใจไหมใช่ไหมเพื่อนๆที่พึ่งทางใจว่าอุ้ยอุ้ย ทำให้เรารู้สึกดีความจริงมันก็เป็น บางคนก็จะบอกว่ามโนนู่นนี่นั่นนะพี่น้องแต่มันแขวนแล้วมันรู้สึกดีเฮาก็ต้องแขวนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าพี่น้องแขวนพระอะไรกันบ้างนะคะแล้วมีพระที่นับถือในใจอะไรกันบ้างนะคะแล้วข้อสามข้อสามข้อสามพี่น้องแม้แต่ที่คิดฮอดพระ คิดฮอดพระแคละแขวนไม่พอนะพี่น้องคิดฮอดพระคิดฮอดเจ้าคิดแต่เรื่องพระเรื่องเจ้าจังว่านอนหลับพี่น้องจะทำอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะแม่แต่คิดว่าพระเจ้าในขณะที่เฮานอนมันสิเราสิคุมกะลาหัวเฮาเฮาเสียถ้าเฮาอยู่รอดปลอดภัยและก็นอนหลับฝันดีพี่น้องพี่น้องอย่าลืม คอมเมนต์บอกแม่ตายแน่ว่าผู้ใดเคยคือแม่ตายแน่และผู้ใดเคยเจอเคยถือคือแม่ตายแน่นะคะอย่าลืมคอมเมนต์กัน จะลืมจะลืมได้พี่น้องผู้ใดแขวนพระอะไรยังไงแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเด้อแล้วผู้ใดเคยก็อย่าลืมมบคอมเมนต์บอกแม่ตายแน่ว่าเป็นคือแม่ตายบอนะคะแม่ตายเป็นคนหนึ่งที่ไปไซแม่ตายคันถ้ามีแม่ตายจะเจออืมถ้ามีแม่ตายจะเจอกับบางคนคือกันคันบางคนมีแม่ตายก็สิเจอสิเห็นสิหูไหมพี่น้องเออแปลกๆคือจังเว่อร์เวอร์ดอกบางเทีก็เวอร์มโน มโนเองคือบางเทีก็สิเป็นบ้าคือจังได โอเคมื้อนี้แม่ตายเอาสูตรเด็ดเคล็ดลับสามข้อมาฝากแค่นี้ มื้อนี้แม่ตายสิไปก่อนนะคะ ไปไปนอนไปสวดมนต์นอนนิดหน่อยเอาไว้พอๆกันไหมในคลิปหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่ตายกะสิลาไปก่อนไม่ในคลิปหน้ามื้อนี้แม่ตายกะกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย กุ๊ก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  ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานะคะ